มางานนมัสการพระธาตุนาดูนครับ
ที่ประดิษฐานอยู่แล้ว
วันนี้เป็นวันที่สองของงาน
ให้ดูบรรยากาศ
พระบรมธาตุนี้
นะครับ วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่เก้ากุมภาพันธ์
ขอความ งามนี้
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เป็นไปเพื่อประโยชน์
มีโอกาสแวะเข้ามาร่วมทำบุญพี่น้องครับ
และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บูชาน้ำมันตะเกียง
คนมาทำบุญ
เฮ็ดบุญนะครับวันเกิด
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
นะครับ อธิษฐานพี่น้องครับลงไปตรงเจดีย์ทราย
ตลอดทั้งรุกขเทวดา
พระประจำวันเกิด
อินพรหมยมยักษ์
พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมา
นาคครุฑมนุษย์คนธรรพ์
แวะเข้ามาเลยครับเออเฮ็ดบุญให้สังฆทาน
สรรพสัตว์น้อยใหญ่ ทั้งที่เป็นมิตร
อ่าอันนี้ก็เป็น
และศัตร
อะไรมาพิธีการห่ม
ู เจ้ากรรมนายเวร
ผ้า
เจ้าเกณฑ์ชะตา เทวดาประจำตัว ขอให้ได้รับ ซึ่งส่วนบุญ ส่วนกุศล ที่พวกข้าพเจ้า
ข้อมูลทางไล่หายไปหายไปก็อยู่เถื่อนน้ำอยู่ทับของไฟ
ได้กระทำ ณ เวลานี
ไฟ้หายไปหายไป
ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้
ก็ลวกก็ราดพระชาติเลือดราชก็แก่เมียอายให้โยกให้ยายให้ไปทันใดสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราพังภวันตุเต
จงบังเกิดเป็น เกราะแก้วกำแพงทอง ป้องคุ้มครอง ภัยพิบัติทั้งปวง
รักขันตุสุรักขันตุก็หันหน้าไปธรรมทาน
อย่าได้กล้ำกลาย
ขณะนี้มี ผู้มาจุดเทียนวันเกิดและแก้ปีชงต่อหน้าพระบรมธาตุนาดูน
อย่าได้ทำร้าย
ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาบารมีรัศมีกำลังนี้ขององค์พระบรมธาตุนาดูนสาธ
คือนายอนุชิตชัยโม เกิดวันพุธปีกุล ขอบุญบารมีของพระบรมธาตุนาดูนแผ่บุญบารมีให้การประกอบพิธีครั้งนี้เป็นสิริมงคลเป็นกุศลด้วยเถิดสาธ
ุ ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์ทุกพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาทั้งปุวงจงมาเป็นที่พึ่งให้แก่นายสารวงชาลีผู้ที่มาจุดเทียนวันเกิดแก้ปีชงต่อหน้าพระบรมธาตุนาดูนวันนี้ซึ่งท่านได้กระทำไว้ดีแล้วขอให้ส่งผลศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นก็ให้เป็นบุญต่อบุญเป็นทรัพย์ต่อทรัพย์เป็นสมบัติต่อสมบัติขอให้นายสารวงชาลี ปวดขาก็ให้หายปวดขาให้หายเจ็บหายปวดให้มีทรัพย์สินสลิงคารได้ทำบุญทำทานไม่รู้จักหมดสิ้นขออานิสงส์แห่งการทำบุญครั้งนี้จงทำลายทุกกายทุกใจให้เหือดหายทำลายมารปัญหาให้พินาศขอให้นาย
คุ้มครองพ่อบวรแม่ แม่สกุล ครอบครัว ทุกคนทุก
สารวงชาลีได้ปราศจากทุกโศกโรค
เชื้อกุลทุกทุกคนนะครับ ให้พบเจอแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาอายุมั่นขวัญยืนสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติสาธุบุญกับคุณพ่อด้วยนะครับ และในลำดับต่อมานะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับแม่บรรเทาคุณดีนะครับพร้อมครอบครัวนะครับท่านมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเมื่อวานนี้เพชรบูรณ์ก็มากราบนมัสการพระธาตุนาดูนเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ชาวพี่น้องพุทธศาสนิกชนจากเพชรบูรณ์นะครับก็ได้มากราบนมัสการพระธาตุนาดูนมาสะสมเสบียงบุญกับพวกเรา ชาวพุทธศาสนานะครับสองร้อยบาทนะครับขอบุญกุศลที่คุณแม่บรรเทาคุณดีได้กระทำนั้นจงเป็นบุญปัจจัยเป็นบุญหนุนส่งเป็นตัวหนุนนำให้คุณแม่บรรเทาคุณดีพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามนะครับ มีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับสุขภาพจิตใจที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็ขอให้
มาดึงผ่าแล้วกันถึง
มีสุขภาพเงินล้นเหลือเหลือกินเหลือใช้ได้มาทำบุญบารมีให้กับตนเองเพื่อที่ตนเองนั้นจะได้
ดึงผ่าแล้วก็ให้ สมหวังในความรัก เออให้ได้แต่งกันมั่นหมายกันแต่งกัน กัน เพิ่นเป็นเฒ่าเป็นแก่
ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าอย่างสง่างาม
มาขอเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขอพร
สาธุบุญกับคุณแม่บรรเทาคุณดีด้วยนะครับ
เอออยู่น้ำกัน เออ
สาธุ
เออ ผู้เฒ่ากับมาน้ำกันเออก็มาขอให้ชีวิตยืนยาวนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เอออนุโมทนาสาธุนำนะครับผู้เบาผู้แพ้วผู้นม เล็กๆเล็กน้อยนะครับ แล้วแต่นะครับเด้อคุณนาคุณนาที่ทำบุญจากบาทได้เบิดนะครับ ยี่สิบบาทร้อยบาทพันบาทหมื่นบาทนะครับรับได้เบิดนะครับเฮ็ดบุญเขามีหลายเขาก็ เฮ็ดทำเขาสิเฮ็ดนี่ละมีหลายก็เฮ็ดหลายก็ก็สิเบิดนะครับมีศรัทธาของเขา ศรัทธาของเขาเท่าไหร่ เขาก็ได้บุญคือเก่าล่ะคุณนา เออ เออเฮ็ดร้อยเฮ็ดยี่สิบ เออเฮ็ดห้าสิบเขาก็ได้บุญคือเก่านั่นล่ะ เออ หลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ของเขาเด้อเบิ่งเด้อนะครับเออเพิ่นทำบุญเจ้าบาทเขาก็ ได้ เออเขาก็ยื่น เอ่อปัจจัยนะครับปัจจัยให้เพิ่น ให้ครบจำนวนเออกับเชิญพี่น้องนะครับได้ เออเสียบใส่ แล้วก็จะพร้อมนะครับเออหลังจากพร้อมแล้วก็ เออ
ซักกันซักกันแล้ว เอาวะ
ก็หยอดลงนะเออหยอดลงในตู้ละนะครับที่ออกเงินที่ทำบุญเจ้าบาทก็หยอดลง นะครับประสงค์ที่ออกซ้ำนี่ละว่าท่านก็ได้บุญคือกันละแม่เออหยอดลงนะครับแล้วจากนั้นก็ไปปัก เออพา ที่ถวายนั่นนะครับเพราะกา คิดถึงผู้ล้มผู้ตายนะครับผู้ล่วงลับไปแล้วเออมื่อนี้มาทำบุญหาคุณพ่อคุณแม่เด้อ เออมื่อนี้เออดึงขึ้นไปผู้ละถึงปัจจุปัจจัยของเฮานะครับเออดึงขึ้นไปทอดถวาย ดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไปไปตำพุละ จนไปตำองค์พระสามรมคลิกธาตุนะครับเนื่องจากเฮาบรรจุ กระดูกนะครับเป็นอัฐินะครับเป็นกระดูก ส่วน ไหปลาร้านะครับ ช่วงกึ่งกลางระหว่างไรเออนะครับกลางหัวปลาไหปลานี่ละนะครับ ขนาดกระซ้ำเม็ดข้าวสารนะครับเออ ขนาดซ้ำเม็ดข้าวสาร เออมื้อนี้ดึงขึ้นไปไปตุไปตำพละสามเทือ เออคุณพ่อเออตำสามเทือเด้อนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เออ ขอให้ปกปักรักษาเออเฮ็ดบุญก็ให้ไปฮอดไปถึงผู้ล้มผู้ตาย เออคิดถึงซื้อเด้อเออเฮ็ดบุญไปหาพ่อนั่นแม่นี่เออคิดเออคันลูกตายก็เออคิดซื้อลูกกันละมันมีอยู่ดอก เออ ลูกตายก่อนพ่อ พ่อตายก่อนเมียเออเขาก็คิดซื้อเอา เออ อันผู้ใดพ้นตายจะไปคิดฮอดมันสิแซงกันเอา <laughs> เอาดึงขึ้นไปคุณน้าเออดึงขึ้นไปคุณพ่อเออดึงขึ้นไปเด้อออกกำลังกายบางทีเป็นเออบุญในกำลังกายพร้อม อืมตุสามเทือ เออ เราก็ขอเอานะครับเออ ขอสิ่งขอพรศักดิ์สิทธิ์นะครับเพิ่นจะได้ดลบันดาล
อันนี้ทำบุญชักพระไหว้พระธาตุฝากนี่นะ
องค์พระบรมธาตุนาดูนของเฮา ได้ดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อมอดมาถึงลงทำบุญเพราะว่าได้ทำบุญจุดไหนนะครับ
วันนี้เดี๋ยวผมจะ ซื้อซื้อดอกไม้
เออทำบุญจุดใดได้เบิดนะครับเออได้เบิดสมอง เออ ทำบุญได้สมองบางนี้ก็เป็นมึงเป็นทางเลือกอีกหม่องนึงนะครับที่สิได้บุญ เป็นสะพานบุญบางนี้
นี่อย่างนี่บูชาจักบาทครับ
เออบ่ไว้ดึง หรือว่าอยากได้ลูกนะครับก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ให้ถ่ายได้เด้อนะครับเจ้าของมีกล้องมีรูปมีกล้องมีมือถือ
ว่าตามตาต้าบ่ร้อยเดียวได้วะ อันอันนี้ เกิดมาชาติหนึ่ง ได้มาไหว้พระธาตุนาดูน
ถ่าย เอาได้กระเบื้องนะครับว่าได้ไปทำบุญเด้อนี่เป็นป่าป่าร้อยป่า
ว่าต้องจุดก็ได้บ่หรือจังได
เฮ็ดทั้งสี่ละเนี่ย
ย่างวางเอาเนาะ
ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำบุญนะครับก็เลยจะ จะจะจะ
เออ
อะไรไม่รู้
หลังจากย่างเมื่อยล้าแล้วเด้อมายืนทั้งปีก็ได้ คุณพ่อคุณแม่คุณลุง คุณตานะครับเออเข้ามาเด้อ
อันนี้เขาให้ทำไง
ผู้หนุ่มผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วก็ดี เออ เออกันมักกันไม่กันมาพี่หลักมาดึงซอยกัน ดึงแล้วก็อวยพรขอพรว่าให้ฮักกันโดนๆ เออ แล้วก็ฮักกันแล้วด่ากันพร้อมนะครับให้ฮักกันหอมกันแพงกัน
อ้อมเพิ่นย่างอ้อมอ้อมเราค่อยค่อยขึ้นไปว่างบอกว่า ฮะ
เออ
ย่างอ้อมค่อยขึ้นไปว่างบ่
ขอสิ่งเอา แนวไหนดีขอเอา เพราะว่าสิขอให้ผู้ขาได้มีเงินซื้อเครื่องบิน
หนึ่งรอบ
เออนั่นมันก็สิหลายโพดเออเครื่องบิน
สาม ย่างสามรอบบ่
เออมันก็เกินที่จะขอก็จะไปขอว่าจังสั้น
ย่างสามรอบบ่
เออขอให้ลูกผู้ขาเรียนเก่ง
ห่วย
เออขอให้ถึงหวยรวยเบอร์
เพิ่นคือบ่เว้านำละบาด
เออขอให้ผู้ขาได้สอบได้เจ้าได้ได้ได้ตำรวจ
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอายุวันนะสุขะ
ได้แพทย์ได้หมอ เออขอจังซี่
หน้าเพิ่นย่างสามรอบบ่
ธนสารสมบัติมันยืน
โอ้
ขอจังซี่ได้
พุทธ
สามรอบ
นะครับ
ภาษา
พะนะ
เออเพราะว่าขอแล้วเจ้าของก็ต้องอ่านหนังสือนำอีกนี้พี่น้อง
เออ
เพราะว่าขอแล้วว่าหนังสือไปสอบก็ได้คือเก่า
ทำบุญครับ
ซอยผม
เป็นทรัพย์ต่อทรัพย์
แล้วแต่จะ
เกิดมาศาสตร์
เป็น
ศรัทธา
นี้
สมบัติ
นะครับ
ย้อนศาสตร์เก่าเข้าหลัง
ต่อสมบัติ ขอให้นายอนุชิตชัยโม
พวงมาลัยตั้งแต่
มีมหาสมบัติจักรพรรดิ
ยี่สิบบาทขึ้นไป แล้วแต่จะบูชา
ตักไม่พร่องจะได้ทำบุญทำทานไม่รู้จักหมดจักสิ้น
ผมผมมีแบงค์ร้อยครับ
ขออานิสงส์แห่งบุญนี้
<laughs> ไม่กล้าบอกบอกทอนเลยใส่ร้อยอ่ะพูดเล่นนะ
จงทำลายทุกกายทุกใจให้เหือดหาย ทำลายมารตัณหาให้พินาศ
<laughs> ก็
ขอให้นายอนุชิตชัยโม
นานๆได้มา
ได้ปราศจากทุกโศกโรคภัย
มาทำบุญครับ
อันตรายภัยพิบัติทั้งปวง
ต่อไป
ขอชิตชัยโม
ที่โบ ทุ่งบัวหลวงร้อยเอ็ดนะครับ
มีอายุยืนยาวมี
ขออนุโมทนา
ผมผม
โชค
สาธุบุญกับครอบครัวคุณ
ต้องเดินสามรอบ
ความสุขสิริสวัสดิ์เจริญ
พ่อพระสุภา อิสรพลมาจากบ้านที่ห้าสิบสามหมู่ที่หนึ่ง
ต่อไปทั้งในปัจจุบัน การ
นะครับมาจากบ้านโคกยางตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์มาจาก
อนาคตและภพหน้าด้วยเถินสาธุ
ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์เฮานะครับร่วมบริจาคพร้อมครอบครัวเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทอุทิศส่วนบุญสุกุศลนี้ไปยังดวงวิญญาณของคุณพ่อเชษฐ์คุณแม่ละอองนายหัสดินอิสรพงศ์นะครับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วถ้าหากว่าดวงจิตดวงวิญญาณของท่านทั้งสามที่ได้กล่าวนามมาเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าท่านจะรับรู้ได้ด้วยญาณวิถีใดก็ตามสิงสถิตอยู่ณภพภูมิใดก็ดีขอให้ได้รับซึ่งอานิสงส์ของบุญจากครอบครัวของคุณพ่อพระสุภา
นะครับหรือจะบริจาคนะครับเดินทาง
อิสรพงศ์นะครับอิสรพลเดินทางมาจากโคกกลางตำบลเสม็ดอำเภอ
นะครับไปประชาสัมพันธ์ประกาศไล่ซื้อไล่น้ำนะครับ
เมืองบุรีรัมย์ได้ทำบุญ
เดี๋ยวขอให้เดินสามรอบนะครับ
ที่พี่น้องได้มาร่วมทำบุญ
ไปยังดวงวิญญาณของท่าน
นะครับมาจากบ้านใดเมืองใด
ก็
แม้ว่าท่านตกทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นจากทุกข์แม้ท่านถึงสุขอยู่แล้ว
นะครับอยากให้อ่านไล่ซื้อไล่น้ำนะครับประกาศศรัทธาให้
ก็ขอให้
เนี่ยเพิ่งได้รอบเดียว
อากาเลียนเชิญได้เลย
เจ้ากรรมนายเวรที่เคยร่วมงานร่วม
นะครับตามศรัทธานะครับของบรรดาพี่น้องเฮานะครับ
ส่งกันไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในอดีตชาติที่ผ่านมาหรือณปัจจุบันชาตินี้ก็ดีร่วมกันทางกายวาจาใจทั้งที่ได้เจตนาหรือไม่มีเจตนาทุกกรรมทุกวาระขอให้เป็นอโหสิกรรมนะครับจะได้เจ้ากรรมนายเวรกับครอบครัวของ คุณพ่อ พระสุธาอิสรพงศ์ตลอดทั้ง
พระธาตุของเฮานี่ล่ะนะครับเออไปทำบุญเราอยากไปเบิ่งกับเขาเชิญเด้อครับเด้อ
วงศาคณาญาตินะครับ
มีป้ายหลายคุณพ่อคุณแม่
ที่โอมาร่วมสถานที่
ไปเบิ่งเบิ่ง อ่ามีใต้หินกองหินอ่ามีหอดน้ำตก